สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูนิดในชั่วโมงการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ จากคาบที่แล้วที่เราเรียนกันในเรื่องการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วน วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ จากภาพนะคะ คุณครูมีเค้กเศษ4ส่วน6ของก้อน แบ่งให้นักเรียน4คนคนละเท่าๆกันคำถามค่ะ แต่ละคนจะได้รับเค้กเท่าใด วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอการสอนการแบ่งเค้กเศษ4ส่วน6หาร4นะคะ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวนักเรียนไปดูกันเลยค่ะ จากคลิปวิดีโอนะคะจะเห็นได้ว่า เศษ4ส่วน6หารด้วย4นั้น นักเรียนจะได้รับเค้กคนละเศษ1ส่วน6ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะคะ เนื่องจาก4นั้นเป็นจำนวนนับ ตัวส่วนเลยมีค่าเป็น1ก็จะได้ออกมาเป็นเศษ4ส่วน6หารด้วยเศษ4ส่วน1ค่ะ และในการหารเศษส่วนกับจำนวนนับ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วน นั่นหมายความว่า ส่วนกลับของ4ก็คือเศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ จะได้เศษ4ส่วน6คูณส่วนกลับของ4ก็คือเศษ1ส่วน4ค่ะ ในการคูณเศษส่วนเราจะใช้เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนจะได้ว่า เศษ4ส่วน24ค่ะ เศษ4ส่วน24ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ดังนั้นเราจะใช้แม่4มาหารเข้านะคะ4หาร4ได้1และ4หาร24ได้6คำตอบจะได้เป็นเศษ1ส่วน6นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณแบบสั้นกันเลยนะคะ เศษ4ส่วน6หาร4จะได้ว่าเศษ4ส่วน6คูณส่วนกลับของ4ก็คือเศษ1ส่วน4ค่ะ4และ4นำแม่4มาหารเข้า4หาร4ได้1 4หาร4ได้1ตัวเศษก็จะเหลือ1คูณ1ตัวส่วนก็จะเหลือ6คูณ1จะได้ออกมาเป็นเศษ1ส่วน6นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่2กันนะคะ พิจารณาเศษ2ส่วน7หาร6ค่ะ เนื่องจากเศษ2ส่วน7หารเศษ6ส่วน1นั้น 6 ส่วนกลับของ 6 ก็คือเศษ1ส่วน6ค่ะ จะได้ว่าเศษ2ส่วน7คูณเศษ1ส่วน6นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนจะได้ออกมาเป็นเศษ2ส่วน42 เศษ2ส่วน42ยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำ ฉะนั้นเราจะใช้แม่2มาหารเข้าค่ะ 2หาร2ได้1 2หาร42ได้21คำตอบก็คือเศษ1ส่วน21นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในรูปการหารอย่างสั้นกันนะคะ เศษ2ส่วน7หาร6จะได้เป็นเศษ2ส่วน7คูณส่วนกลับของ6ก็คือเศษ1ส่วน6จากภาพนี้จะเห็นว่า2และ6สามารถหารได้โดยใช้แม่2มาหารเข้าค่ะ2หาร2ได้1และ2หาร6ได้3ตัวเศษก็จะเหลือ1คูณ1ได้1และตัวส่วนจะเหลือ7คูณ3ได้21คำตอบก็คือเศษ1ส่วน21นั่นเองค่ะ จากตัวอย่าง2ข้อนะคะ จะสรุปได้ว่าการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับทำได้โดยนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหารนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้เราทำค่ะ ในหนังสือหน้าที่ 41 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนส่งมาในไลน์ส่วนตัวคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนคนใดไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้ ให้นักเรียนทักมาถามคุณครูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย